ใหม่ เครื่องขุดมันสำปะหลังตราช้าง รุ่น CDC 80 สำหรับแทรกเตอร์คูโบต้าขนาด 47 และ 50 แรงม้า งานขุดคุณภาพ ทดแทนแรงงาน ลดการสูญเสียผลผลิต เหนือกว่าด้วยคุณภาพงานขุด สะดวกครบทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นเซาะดิน ยก เขย่า และวางบนพื้น งานขุดคุณภาพ ด้วยระบบ Double Digger สามารถขุดมันสำปะหลังขึ้นมาได้เต็มประสิทธิภาพ ลดผลผลิตตกค้างในดินจากการทำงานพร้อมกันถึง 2 ระบบ ได้แก่ ระบบชุดโซ่ลำเลียง ทำหน้าที่ในการจับยึดต้นมันสำปะหลังที่ตั้งตรง และลำเลียงหัวมันขึ้นมาไว้บนดิน ระบบชุดใบมีดขุด และชุดตะแกรงร่อนทำหน้าที่ในการนำมันสำปะหลังที่หักตกค้างภายในดินขึ้นมาได้เต็มประสิทธิภาพ โดยการออกแบบใบมีดขุดให้มีลักษณะเป็นรูปตัววี ช่วยให้ขุดได้ลึก ลดแรงต้านดิน ทำงานร่วมกับชุดตะแกรงร่อนที่มีหน้ากว้างถึง 80 เซนติเมตร ครอบคลุมขนาดหัวมันสำปะหลังมากกว่า 80% ในประเทศ ทำงานต่อเนื่องได้งานไว ด้วยการรวมขั้นตอนการทำงานที่ต่อเนื่องเข้าด้วยกัน ช่วยลดเวลาในการทำงาน โดยมีความเร็วในการทำงานเฉลี่ย 8-10 ไร่ต่อวัน หรือ 1 ไร่ต่อชั่วโมง ติดตั้งง่ายด้วยการออกแบบที่เหมาะสมและน้ำหนักเบาเพียง 400 กิโลกรัม จึงทำให้แทรกเตอร์ทำงานได้อย่างต่อเนื่องไม่เสียสมดุล สะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยชุดถาดรวมกอง สามารถรวมกองมันสำปะหลังจากการขุดด้วยชุดถาดรวมกอง ซึ่งบรรทุกมันสำปะหลังได้มากถึง 150 กิโลกรัม ช่วยประหยัดเวลา ลดแรงงานในการเดินเก็บ และลดขั้นตอนในการทำงาน ใหม่เครื่องขุดมันสำปะหลังตราช้าง รุ่น CDC 80 สำหรับแทรกเตอร์คูโบต้าขนาด 47 และ 50 แรงม้า งานขุดคุณภาพ ทดแทนแรงงาน ลดการสูญเสียผลผลิต คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต